โอเคทุกคนสาเหตุที่คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ย เหตุมันเกิดจากการที่ผมนอนโง่ๆแล้วเลื่อนถ่าย TikTok เล่นเล่นไปแล้วเจอคลิปน้องคนนี้
ได้แล้วอะวันนั้นย่าผมให้เข้าไปหยิบถุงลำไยในครัว ผมได้ยินนะว่าไปหยิบถุงลำไย แต่ตอนนั้นเหมือนอยู่ๆพระเจ้าก็ลบความทรงจำผมกระทันหันซะอย่างนั้นอะเออ กูเข้ามาหยิบอะไรวะ ย่าให้หยิบอะไรนะ
เอ่อคือแบบดูจากเสียงน้องเขาแล้วก็แบบ น่าจะเป็นน้องเนาะเพราะเสียงน้องเขายังไม่แตกก็นั่นแหละ คือผมดูคลิปน้องเขาแล้วแบบไอ้เหี้ยน้องเขาเก่งมากเลยแล้วแล้วพอกูกลับมาดูคลิปตัวเองแม่งแบบ มาเริ่มกันเลย ตัวนี้ตัวอะไรไอสัตว์แม็กแม็กกูรู้แล้วไอสัตว์แม็กกูรับไม่ได้ <laughs> คือสาเหตุที่ผมบอกว่าน้องเขาเก่งเนี่ย คือน้องเขาสามารถเอาชนะความขี้เกียจได้เว้ย เออ แล้วอีกอย่างก็คือภาพน้องเขาสวยเว้ย เออ แล้วก็ตัดต่อได้ดีด้วย แล้วทีเนี้ยตัดมาที่กู คือแบบคลิปของกูแม่ง ไม่น่าดูเลยคลิปน่าเบื่อชิบหายแล้วเทียบกับน้อง เทียบกับคลิปของน้องเขานี่คุณภาพแม่งโคตรดี และอีกอย่างคือคลิปน้องเขาอ่ะไม่น่าเบื่อเว้ย ดูดิน้องเขาตบมุกเก่งมาก แล้วตัดมาที่กู <laughs> กูอยากจะร้องไห้ดังๆเลยไอ้สัตว์ คลิปที่กูดูของกูคือแบบน่าเกลียดอะอะไรวะ <laughs> แต่พอผมเห็นคลิปน้องเขาคือแบบไฟในตัวผมลุกโชนเลย เผาผลาญจิตใจผมให้แบบ มึงต้องแบบมึงต้องทำคลิปให้ดีกว่านี้ทำให้คุณภาพเท่าน้องเขาก่อน เออ ประมาณนั้น ถ้าถ้าผมไม่เห็นคลิปน้องเขานะคือแบบ วันนี้คือผมจะนอนโง่ๆอย่างเดียวเลยไม่ออกมาทำคลิปนี้หรอกเนาะเออไฟไฟหมดแล้วเนาะเนี่ยถ้าถ้าน้องเขาเห็นคลิปนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกน้องเขาว่า มึงเก่งชิบหาย มึงเก่งมาก เออ ขนาดกูขนาดพี่ดูคลิปน้องอ่ะ พี่ยังรู้สึกว่า เอ้ยประทับใจว่ะคลิปน้องเขาดีว่ะเนาะเออ แต่ตัดมาที่คลิปของผม คลิปแม่งน่าเบื่อ อีกอย่างนะ แม่งไม่มีคนดูด้วย มีแต่ความอ้างว้าง <laughs> ไร้จุดหมาย เออ สาเหตุที่ออกมาทำคลิปนี้คือออกมาเตือนตัวเองว่า เออเนี่ย น้องเขาเป็นรุ่นน้องนะทำไมเขาทำได้แค่ทำได้ขนาดนี้ แล้วทำไมเราเป็นรุ่นพี่ทำไมเราทำไม่ได้เหมือนน้องเขาเออ ก็อยากจะมาออกมาเตือนตัวเองเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเอ่อถ้าน้องเขาเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าน้องเก่งมากครับ สักวันหนึ่งผมจะดังกว่าน้องให้ได้นะครับ รอดู
คนอย่างมึงอะทำไม่ได้หรอกอีเวร มึงได้แค่พูดแหละ